มานะครับไตจัง <laughs> หนีพายุฝนมาแล้ว มาเป็นแถวเลยดูเรือ <laughs> สงาด
กลัวทำไมฝนแค่นี้
กลัวเปียกไง แต่ตาจะไปวางปลากระพง ตอกกองเนี่ย
สองกล้องแล้วช่องเดียวฝน
อ๋อ มาแล้วครับไตจัง ได้กี่ตัว ได้กี่ตัว
ห้าตัว
ไอ้ล้าเหรอ
ล้าสี่สามตัว
เฮ้ <laughs> ไปแล้วครับ ทลาสี่ประสาทตวงไต่จัง โอ้มาเป็นแถวเลย <laughs> สง่าแล้วหนีพายุมา
เดี๋ยวฉันตกออก ไปทำมัน เดี๋ยวฉันตกเอาไปทำหรอก
มีเกียร์ถอยหลังด้วยเครื่องหาง หางถอยหลังเอง เอาแล้วเครื่องนับ เอา ไปแล้วเอาวางโอนปลากระพงครับ เอาแล้วถือท้า โอ้เรือวางตาวิ่งมาเป็นแถวเลยครับ ไปดูสายจังครับเอามาแล้วครับไตจัง ไม่เข้าเลยว่ะ มีพายุไหน เห็นมีเลยเลย มีแค่มือเองเนี่ย ลมแรงเอง วันมันตามมา ให้มันตามมาทำไมอ่ะ มีการใส่เหยื่อจิกด้วย
สองที่ไม่ได้กินเลย
อืม ไม่เป็นน่ะ เราสองที่ไม่ได้ตัว ไหนไหนภาษาอ่ะ ตัวใหญ่อ่ะ <laughs> อันนี้เรียกว่าสากเหรอ
ว่า
คิดว่าเขาเรียกแฮก
อยู่ในคลองเราเก็บของอยู่
ให้รถเข็นมาให้เลย
นะ ใครวางใครวางกุ้ง
อืม
เรื่องอะไรป่าเยอะเอาเข้าของกันนี่ เดี๋ยววิ่งเข้าของกันเต็มหมดเนี่ย อาจจะ รถเข็นอะใครมาให้กินไง อ่า อ่า เอาแล้วรถเข็นไม่เห็นมีใครมาให้เลย
อืม เดี๋ยวครับปลาสละ นักวิ่งแปดจุด ตัวไม่โต <laughs> ตัวไม่โตแล้ว แต่ลูกปลามาแล้ว
ปลาตาบอดด้วย
ปลาตาบอดอะ นี่ครับผลงานรวม ห้าตัวครับไตจัง
รถเข็นใต้โป่งเท่ง
เข้ามาเรียบร้อย หนีพายุฝนเข้ามา ยังมีซีเลยอ่ะ
อีกทีไม่มี
ซีมี
น้ำคุง
แมวสารส้มไปแขวง นักวิ่งแปดจุด